ก็ถ่ายเนาะ <laughs> ยิงก็ยิง <laughs> อีกทีอีกที
ผู้พิการองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะช้าง
กำลังใจให้แก่คณะทำงาน สมาชิกสมาคมคนพิการอำเภอแม่สาย
ประธานเดินทางมาถึงบริเวณพิธี จะมีการจัด ได้รากก็สามารถใช้เป็นยาได้เช่นกันนะครับ ทุกส่วนของ
ตรงไหนก็ได้ มาขายนะครับ คนที่ได้มาช่วยเอานี่ก็จะได้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะโชคดี
ค่อยๆไปครับได้ทุกคนครับต้องฟังครับเด้อ ดูบ้านมาครับ
วนมาเลยเดินวนมาเลยครับ
อรยาใหม่มามูล นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ฝึกงานข่าวศูนย์แม่สายนิวออนไลน์ สำนักข่าวเบาะแสภาคเหนือ รายงานณวัดหิรัญยวาสบ้านเหมืองแดงน้อย หมู่ 8 ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย
เดินมาเลยครับ